คอมเทพสเปคแรงพร้อมจอ gaming monitor ราคาสุดพิเศษ พร้อมของแถมมูลค่ามากกว่า 2,000 บาท มีเซตอะไรกันบ้างไปดูกัน เซตแรก Summer P1 คอมพิวเตอร์เซตสำหรับคนที่ต้องการใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วไป ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม ดูหนังหรือฟังเพลง ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ของคุณได้ มาพร้อมจอ gaming monitor ของ MSI ขนาด 24 นิ้ว ในราคามูลค่าเพียง 26,990 บาทเท่านั้น เซตที่ 2 Summer P2 เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมที่มีกราฟิกสวยงามมากยิ่งขึ้น มาพร้อมจอ MSI ขนาด 24 นิ้วที่มี refresh rate ถึง 144 Hz ในราคาเพียง 37,490 บาทเท่านั้น และสุดท้าย Summer P3 เซตที่มีไฟ RGB สวยงาม เหมาะสำหรับนักสร้างคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือไลฟ์สตรีมก็สามารถตอบโจทย์ของคุณได้ มาพร้อมจอ MSI ขนาด 27 นิ้ว ที่มี refresh rate ถึง 165 Hz ในราคาเพียง 62,990 บาทเท่านั้น ยังไม่หมดแค่นี้เรายังมีของแถมสุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง คีย์บอร์ด และประกัน On-Site Service จาก Ascenti ระยะเวลา 1 ปีเต็ม ทั้งหมดนี้ Ascenti จัดให้ สามารถหาซื้อได้แล้วตามลิงก์ด้านล่างนี้ ไปช็อปกันเลยครับ